สาวสังคมมากๆพวกเธอพาลูกสาวอยู่ป.2 มากินหมูกระทะกับเพื่อน ลูกกินไม่เท่าไหร่นะฉันนี่แหละแม่เนี่ยกินเยอะกว่าลูกวัยทำงานยังอยากนัดเจอกันหลังเลิกงานเนาะเด็กก็เหมือนกันแหละพวกเธอมาตัดมาที่ตอนเช้าก่อนมาดูชีวิตชะนี่ <laughs> วันหยุดของลูกพวกเธอแต่แม่ตื่นตั้งแต่ 5:30นะมาเดินออกกำลังกายเดินเสร็จประมาณ 7:20พวกเธอดูแดดร้อนมากถึงบ้านก็เลยสั่งหมูปิ้งนมสดให้น้องปิมดูส่วนลูกชายฉันบอกไม่กินจะกินแซนด์วิชปกติพวกเธอก็จะเห็นคลิปฉันที่ฉันกินกาแฟเนาะตอนเช้าวันละแก้วแต่วันในคลิปนี้น่ะตอนเช้าก่อนไปวิ่งน่ะฉันก็กินแบบเป็นซองน่ะซองเล็กๆช็อตนึงน่ะพวกเธอกาแฟดำสายๆมาพวกเธอเอ้ยฉันแบบเหนื่อยฉันไม่มีแรงอ่ะฉันก็ลืมนึกนะพวกเธอว่าร่างกายฉันมันไม่พอกาแฟฉันก็เลยสั่งน้ำมะพร้าวสดนั่นแหละมาชงใส่มัทฉะกินเผื่อมันสดชื่นขึ้นมาแต่กินแล้วไม่รู้ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะหรือฉันคิดไปเองว่าฉันดีขึ้นนะอาการฉันนะ
แต่
<laughs> แล้วพวกเธอดูฉันอันเนี้ยที่ฉันทำเนี่ยฉันไม่ได้ทำใส่กล้องนะพวกเธอปกติฉันก็กินแบบนี้แหละถ้าฉันไม่ได้อัดคลิปนะ <laughs> มันต้องหลับตาแล้วก็เหมือนแบบให้กลิ่นมันเข้าจมูกได้แบบสัมผัสกลิ่นมันนะพวกเธอไม่รู้ว่ามัทฉะออกฤทธิ์หรือว่าฉันคิดไปเองพวกเธอตากผ้าโดยแบบกระฉับกระเฉงมากพักหลังๆน้องปิมเขาก็ไม่ค่อยได้มาตากผ้าช่วยหรอกแม่ก็ให้พักผ่อนให้เล่นกับน้องฉันก็ว่าเขาแบบนานๆหยุดนะพวกเธออยากให้พักร่างกายบ้างกินข้าวเที่ยงเสร็จนอนกลางวันก็จะได้ไปตามนัดแล้วนะพวกเธอนัดกัน 5:30หรอกไปกินหมูกระทะกันแม่ของเพื่อนน้องปิมแหละเขาชวนว่าไปกินหมูกระทะไหมพาเด็กๆไปกินกันก็เลยพาเด็กๆไปกินหมูกระทะกันพวกเธอก่อนเวลานัดเลยพวกเธอไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่ทั้งแม่ทั้งลูกรถติดจอดให้พี่ๆข้ามถนนกันน้องปิมก็ถามแม่ทำไมควายเยอะจังส่วนน้องปื้มนะพวกเธอแม่ช้างช้าง <laughs> มาก่อนเวลานัดก็เลยพาน้องปิมน้องปื้มมาเล่นที่สวนหย่อมที่น้องปิมเข้ามาวิ่งออกกำลังกายนั่นแหละพวกเธอสวนที่เขาวิ่งกับครูก่อนเขาลงสระว่ายน้ำนั่นแหละน้องปิมเขาก็ถามแม่ถึงหรือยังถึงเวลาไปกินหมูกระทะหรือยังแม่ฉันก็บอกรอก่อนลูก 5:30ก่อนลูกรอเพื่อนก่อนกันจะไปเจอกันที่ร้านเลยไงพวกเธอใจจดใจจ่อแบบอยากไปมากอะเดินแบบไม่ยอมมานั่งนะพวกเธอเรียกตั้งหลายรอบบอกมานั่งก่อนลูกนั่งพักก่อนน้องปื้มเขาก็ไม่เท่าไหร่พวกเธอแบบพาไปไหนก็ไปวัยนี้น่ะจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละหนุนพวกเธอดูน้องปิมหนุนซูมดูนะพวกเธอนั่งรอนะอยากไปกินหมูกระทะแล้วเดี๋ยวถามแม่ถึงเวลาหรือยังแม่ก็นั่งเล่นไม่นานหรอกพวกเธอประมาณ10 นาทีแต่เหมือนน้องปิมเขาใจร้อนไงเขาอยากกินหมูกระทะกับเพื่อน <laughs> มาถึงแล้วพวกเธอเวลาที่น้องปิมลอยคอรอคอยมาแล้วร้านนี้เขาจะขายเป็นชุดนะพวกเธอไม่ได้เป็นบุฟเฟ่แต่ว่าอร่อยพวกเธอน้ำจิ้มอร่อยฉันก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนี่แหละร้านนี้นะแม่เพื่อนน้องปิมชวนมาร้านนี้ก็เลยแบบมาลองกินดูอร่อยเลยแหละพวกเธอหมูเขาจะหมักนุ่มแล้วก็หมักอ่อนๆนะพวกเธอรสชาติพอดีกลมกล่อมสำหรับเด็กที่แบบว่าไม่จิ้มนะก็อร่อยพวกเธอน้องปิมเขาก็ลองแตะน้ำจิ้มแค่นิดเดียวนะพวกเธอยังไม่ถึงได้ลงท้องเลยบอกเผ็ดแล้วนะเพื่อนน้องปิมก็น้องพรีมพวกเธอที่มีคลิปไปกินไอติมกันรอบก่อนนั่นแหละส่วนน้องปื้มก็ไม่กินนะกินปูอัดแค่ชิ้นเดียวเดินเล่นวิ่งเล่นปื้มกับน้องพรีมเขาก็วิ่งหยอกกันสนุกพวกเธอส่วนน้องปิมนะนั่งเมาส์กับแม่ๆนะกินนะพวกเธอนั่งเมาส์เก่งมากคลิปที่มีน้องพรีมกับแม่น้องพรีมเนี่ยขออนุญาตแล้วนะพวกเธอว่าจะเอามาลงในช่องฉันถึงเอามาลงได้เนี่ยน้องปื้มเขาก็สนุกมากมีพี่พรีมเล่นเป็นเพื่อนนะพวกเธอส่วนพี่สาวเขาจริงๆนะเนี่ยกินไม่หยุดนะพวกเธอกินเยอะมากทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยทั้งฉันกับน้องปิมนั่นแหละแล้ววุ้นเส้นเขานะพวกเธอมันนุ่มมากนะไม่รู้ว่าเขาใช้แบบยี่ห้อไหนอ่ะดูคนเสื้อสีชมพูนะพวกเธอกินเสร็จแล้วนะถึงลุกจากเก้าอี้นะอิ่มมากในระหว่างที่ฉันไปนั่งก็มี2โต๊ะพวกเธอรวมโต๊ะฉันนะว่าร้านนี้เขาขายเป็นชุดไงเขาส่งแล้วก็แบบมีคนที่มาซื้อไปกินที่บ้านนะพวกเธอคนก็เลยไม่ได้ไปนั่งกินที่ร้านเยอะแต่มันอร่อยพวกเธอกินเสร็จน้องปิมน้องปื้มน้องพีมก็เรียกแม่มาดูหอยทากตาดีมากพวกเธอไม่รู้วิ่งไปทำอะไรตรงนั้นน่ะไปเจอหอยทากกันตั้งหลายตัว เนี่ยพวกเธอฉันซดหมดนะเกลี้ยงหม้อนะพวกเธอ ดูน้องปิมก็ไปหยอกไปแกล้งแม่เพื่อนนะพวกเธอ เล่นสนุกมาก ไปกินตั้งแต่ 5 โมงครึ่งนะพวกเธอ เผื่อฉันถึงบ้าน 2 ทุ่มมาสามแม่ลูก ถึงบ้านนอนแล้วนะพวกเธอ เดี๋ยววันหลังพาเด็กๆไปกินใหม่พวกเธอ